แบตเสื่อมแบตหมดไวใช้ไม่ถึงวัน เดี๋ยวมาดูแอปกันว่าใช้แอปพลิเคชันอะไรในปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็จะบอกก่อนนะครับว่าการซ่อมแบตเตอรี่ตัวนี้ไม่ได้เป็นการซ่อมตัวเซลล์แบตเตอรี่ที่อยู่ใน มือถือจริงๆนะครับ จริงๆเป็นการแก้ ความผิดพลาดที่ Android มันสื่อสารกับตัวแอปพลิเคชันต่างๆ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย มันก็จะคล้ายกับการที่เรา Factory Reset นะครับ หรือคืนค่าโรงงานในมือถือ Android นั่นเองนะครับ แต่ ข้อเสียของการคืนค่าโรงงานก็คือเราจะต้อง backup ข้อมูลก่อนนะครับ แล้วเราต้องตั้งค่าพวกแอปพลิเคชันอะไรใหม่นะครับ มันจะเสียเวลานะครับ เพราะนั้นแอปที่จะอยู่ใน Play Store ก็จะช่วยแก้ปัญหานะครับ การ มีปัญหาระหว่างแอปพลิเคชันได้เท่านั้นนะครับ เพราะนั้นเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ใช้ แบตมาเกิน สอง ปีแล้วนะครับ แล้วใช้แอปนี้ไม่ได้ผลแนะนำว่าเปลี่ยนแบตนะครับ จะเป็นวิธีการแก้ที่ต้นเหตุมากกว่านะครับ อ่าให้เพื่อนๆเข้ามาที่ใน Play Store นะครับ แล้วก็ พิมพ์หานะครับแบตเตอรี่นะครับ Repair นะครับ อ่า แบตเตอรี่ Repair Life Pro นะครับ Calibrate and Optimize นะครับ ซึ่งจริงเนี่ยผมเคยลงแอปประเภทนี้ไปหลายตัวแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ส่วนใหญ่มันปลิวไปหมดแล้วนะครับ ก็เลยมาอัปเดตกันนะครับ ว่าในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเหลือแอปตัวไหนที่ใช้งานได้ผลอยู่บ้างนะครับ ก็เจอเจ้าแอปตัวนี้เลยมาอัปเดตคลิปกันนะครับอ่าหลังจากนั้นเพื่อนๆกดเปิดขึ้นมาเลยนะครับ อ่าแล้วกดแตะที่ปุ่มเขียวเลยนะครับ Tap to enter นะครับ ตรงนี้นะครับเขาก็จะทำการ ประมวลผลนะครับ เจ้าตัว เครื่องของเรานะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะมันจะมาที่หน้านี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูในแท็บนี้กันก่อนนะครับ ในแท็บ information เนี่ยนะครับก็คือจะไปดูสถานะนะครับ แบตของเพื่อนนะครับ ว่ายังดีอยู่หรือเปล่านะครับ อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับนี่นะฮะ ไฟนะครับ แล้วก็มีชาร์จอยู่ไหมนะครับ อ่าตรงนี้นะครับก็จะเห็นอยู่นะครับ ก็ลองดูนะครับ ถ้าแบตใครอุณหภูมิสูงผิดปกตินะครับ ทั้งที่แบบไม่ค่อยได้รันแอปพลิเคชันอะไรก็ไปสแกนไวรัสดูบ้างนะครับ หรือ อาจจะลองดูการแก้ไขอื่นๆนะครับ เช่นเคลียร์ลงเคลียร์แรมอะไรไปบ้างนะครับ เพราะว่ายิ่งอุณหภูมิสูงมากๆนะครับ แบตเราจะ เสียเออเร็วนะครับ แล้วก็จะเสื่อมเร็วนะครับ ก็พยายามทำให้อุณหภูมิแบบ ต่ำๆนะครับ โอเค ในหน้านี้นะครับ จะมี status นะครับมาโชว์นะครับ ก็เดี๋ยวอธิบายก่อนนะครับ ถ้าอันไหนที่เช็คออกมาเป็นสีเขียวตรงนี้ก็คือเซลล์แบตนะครับ ยังดีอยู่นะครับ ถ้าเป็น สีส้มนะฮะก็คือเริ่มไม่เต็มประสิทธิภาพในการใช้งานแล้วนะส่วน อัน inactive ก็คือเป็นเซลล์ที่ มัน แทบไม่ทำงานเลยนะครับ inactive การทำงานนะครับหน้าที่ของเรานะครับให้เพื่อนๆนะครับทำการกด ปุ่ม Start ตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวจะรอมันประมวลผลนะครับ อย่าลืมนะครับที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับว่าแอปตัวนี้ไม่สามารถไปซ่อมเซลล์แบตที่เป็นฮาร์ดแวร์จริงได้นะครับ แก้ได้แค่เพียงปัญหาทางด้านซอฟต์แวร์ที่เอ่อ Android นะฮะสื่อสารกับตัวแอปพลิเคชันที่เราติดตั้งมาเท่านั้นเองนะฮะอ่ะตรงนี้นะคะก็จะมีบอกนะครับของผมเนี่ยก็มีไม่ทำงานอยู่แค่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็สุขภาพดี เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับมีเอ่อครึ่งกลางอยู่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคเราจะกดที่ตัว Fix Problem เลยนะครับ ก็คือจะเป็นการแก้ไขให้มันทำงานดีขึ้นนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะฮะเขาก็จะบอกแบบนี้นะครับแล้วกดโอเคมานะครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องรีสตาร์ทเครื่องก็ใช้ได้เลยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าแบตเนี่ยใช้งานมาเกิน สอง ปีแล้ว แล้วใช้แอปนี้แล้วไม่ดีขึ้นนะครับ แนะนำว่าไปเปลี่ยนแบตนะครับก็จะเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุมากกว่านะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ